โอเค
สบายดีสบายดีทุกคน ไม่ยังกัน ของห้าง <laughs> ของห้าง บอลวาล์ว ย้อนหลัดขั้นตอนเลยเด้อทุกคนย้อนหลัดขั้นตอนตอนตาดไอ้ตอนตาดตอนปาดนะบ่ได้ให้เบิ่ง จะอยู่ตำแหน่งนี้เนาะเอาปาดออก เอาใบเลื่อยตัดเหล็กปาดออกเจ็ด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  สาธิตให้เบิ่งน้ำกันซื่อๆวิธีการเปลี่ยนวาล์ว แม่ว่าตัวนี้เฮามัน มันเบิดอายุแล้วลูกยางข้างในมันปิด แรงดันบ่อยู่แล้วลูกยางตัวนี้หน้ามันซึม ฉะนั้นเขา ลื้อถิ่มตัดถิ่มเลยคือว่าบ่ต้องเสียดายมัน แตกออกเป็นชิ้นส่วนแล้ว มันเขาก็จะมาทำการเจาะตัวนี้ ส่วนมันส่วนบนนี่ตัดออกแล้วเหลือส่วนล่างที่เขาปาดออก ของวาล์ว ปาดออก เขาก็สิซับ โดยวิธีง่ายๆเอาค้อนตีมาบังดู โอ้ สุดยอดคนเลย อุปกรณ์เอาเพียบ อ้าว โมเมนทีมญี่ปุ่นแล้วบ่เนี่ย หืม โมเมนทีมอยู่เราสี่คนบ่เนี่ย เรียบร้อยแล้วได้น่ะ อ่า ตัวเปเปฮะ ต้องใช้ทีมอยู่เราสี่ ตัวเปิดอันนั้นเลยเปิดป้องกาวของเช้านี่นะ ตัวเปฮะ
อืม
ก็แล้วเด้ใช่ปะเดี๋ยวจะไปตามเบิ่ง เอามีโต้นะซับออก มันสิบแตกล่ามไปตัวที่บนเลยเนาะ อืมอันตรายแล้ว งานบอกผ่านไปเสียของนะนี่ โอ้โหระวัง เดี๋ยวมันกระเด็นไปใส่ เบาๆพี่น้องเบาๆออก มันจะเสียของ ต้องค่อยๆ ออกทีละหน่อย นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าจะมันจะเห็นผลเห็นเห็นผลเลยบ่ คืออะไรคืออะไร อืม นี่ง่ายๆหนึ่งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ปอกกล้วยกินยากๆคันดี เรียบร้อย ชิ้นส่วนนี้นะที่เราตัดออกเนี่ย ที่เราตัดออกชิ้นส่วนตัวนี้มันเราก็ตัดออกเรียบร้อย เหลือแต่ตัวนี้บ่า คือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยตัวนี้เนาะ
เคาะสองแตกแล้ว
อืม วิธีเอา เปลี่ยนบอลวาล์วจากท่อประปา หรือว่าหรือบ่กัดลายน้ำใน ตามยังเขาเอื่น ตามสวนเนาะ ตามสวนตามยังแบบนี้ง่ายๆหรือว่าท่อน้ำประปาในบ้านเรามันแตกสำรุด เราก็ใส่วิธีนี้เปลี่ยนง่ายๆทุกคนเลย เราก็มาทำความสะอาดให้เขาจักหน่อยเอา ไปเลื่อยแขวเลื่อยขูด ขูดอันรอยกาวตัวเก่ามันตัวมันแห้งตัวมันอัน ขูดออกทำความสะอาดให้มัน ให้มันแห้งซะ มันทากาวใหม่ สิมีผ้าเสร็จผ้าขาดนี่บอกว่าโอ้ ประเด็นเนี่ยตาดมาให้นี่ ผ้ามาสิ โอเค เอาผ้ามาเสร็จ ทำความสะอาดคือว่าให้น้ำมันแห้ง ให้สิ่งงานเขาแห้งเรียบร้อยเขาก็สิ นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ อืม ก่อนที่จะใส่ บอลวาล์ว บอลวาล์ว ของแท้เขาพ้นจังใดละบ่ ตัวนี้ ต้องหมุนให้มันถึก ปิดเปิด เปิดมาทางซ้ายปิดมาทางขวา กึบโอเคตำแหน่งนี้แหละ ต้อง โอเค ทากราวบัดกรึบ ง่ายๆทุกคนเอ้ย การงานก็ได้ โอ้ยกินกาว สุดยอดจริงๆเลย นี่ทุกคนมาทำกันนี่ไฮไลท์ แปรงทากาว ผลิตปิดผลิตเอาเอง จากไม้ไผ่ ยอดเลย อุ้ย ต้องทาทางนี้ก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนทากาวต้องเปิดเปิดลูกบอลบ้าไว้เพราะว่าญาติกาวไปโดนนั่นนะมัน กาวไปโดนลูกบอลบ่ได้เลยเดี๋ยวเห็นให้ลูกบอลมันสิ กาวติดมันสิปิดเปิดบ่ได้ ทากาวเข้าไปลึกๆโอ้โอ้ตาตายป่ะ โอ้ ตายแล้วสร้างกับมือไม้สั่นนะ ตรงนี้ กาว พอ แล้วทากาวอันนี้จุ่มเลยตัวนี้ อืมไม่ต้องวอรี่ก็มันเกินไป จุ่มลงลึกๆเลย จะได้เนื้อกาวหลายๆกรึบ ตำแหน่งนี้เนาะเบิ่ง ตำแหน่งเปิดต้องอยู่ตรงนั้น ให้มันเฉียงๆจะหน่อยกว่าตรงไม่ดีกว่า เสียงจังหน่อย เดี๋ยวโอเคป่ะ ทาตัวนี้ หอมดีจัง บ่ได้การเลยท่านผู้ชมเอ้ย ต้องรุ่นนี้ แปลงกาวแบบประดิษฐ์ใหม่ๆโลดนี่ สุดยอดป่ะเนี่ย นี่ บ่แนะนำเด้อแบบนี้อันตราย เพราะว่ากาวมันสิ ไปโดนผิวเลยเฮ็ดให้ผิวลอก บ่แนะนำแต่ว่าอันนี้เฮ็ดแบบ เร่งรีบแบบด่วนๆเลย นี่ ผมแบบจวดๆเลยนะ ทาสีเยอะๆทากาวหลายๆ อืมโอเคไป จึก กดลงไป นี่ให้จับมิดไปเลย โอ้รีบเสร็จออกรีบ โอเคเนาะ เรียบร้อยการเรียบร้อย จบเกม มาดึงมาประเดี๋ยวนี้ พุท อืมโอเคเรียบร้อย ยอดเยี่ยมเลย ปิดกาว นี่ สวยมากเลย การเปลี่ยนแบบบ่ต้อง ถ้าเขาบ่เฮ็ดแบบนี้เขาจะขุดลงไปแล้วก็จะได้ ต่อท่อขึ้นมาอีกเพื่ออยากมันโผล่หน้าดิน แก้แบบนี้สบายดีง่ายได้ เนี่ย ชิ้นงานเขาก็อยู่คงที่คือเก่า ส่วนเกินเนี่ยก็ เก็บไว้ ขาย ร้านของเก่าเขาซื้อซื้อได้นะ ไปรีไซเคิลใหม่ อ่าโอเค ที่ไม่นี่ก็ มียังไงโอ้ ไปเห็ดให้เฮาบัด มาคัน ในงานตอนต่อไป งานสอง งานแรกถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับ การงานภาคบ่ายเดี๋ยวมีอีกงานหนึ่ง ไปเปลี่ยนน็อต พัดลม ไปโอเค ลงคลิปได้แล้วป่านนี้ โอ้ขอบใจ